โอเค อืม เดี๋ยวนะ อะไรบอกหยุดการบันทึกเลยวะ อ่านไม่ทัน โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกมอะไรวะ ลืมชื่อไปนึง P Gross P Gross นั่นแหละครับ เป็นเกมแนว ราม เกมแนวรามแหละ คล้ายๆเกมซีตัสอะซีตัส1ซีตัส2และอีกหลายเกมเลย มันจะเป็นแนวนั้นนะ ซึ่งก็บอกเลยว่าเกมนี้เล่นยากมากเลยนั่นเอง อ้าว อะไรวะเนี่ย มีใครดู stream มั่ง ไม่มีหรอกมั้ง จริงตามปกติแล้วเวลาผม stream อ่ะ คือมัก จะมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไว้เช็ค stream เสมอ แต่วันนี้ไอ้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอ่ะ มันแบตหมด ผมก็เลย ต้องเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไร เกมอะไรพี่ข้าว เกมอะไร ใครมันทักมา เกมอะไรเด็กแค่พี่ข้าว พีออส พีออส พีกอส พีกอส นั่นแหละ นะ เกมดีมีคุณภาพครับผม มางั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า จะบอกว่าถ้าผมเล่นไปสักพักแล้วผมต้องขออนุญาตหายตัวไปสักแป๊บนึงนี่อย่าว่ากันนะ <laughs> เพราะว่าบางครั้งอาจจะยายเรียกกลาง stream นี้แหละ <laughs> stream อยู่ยายเรียกไป เคลียร์มา เกมนี้มันโดนมันจะลิขสิทธิ์ป่ะวะถ้าเล่น ไม่ลิขสิทธิ์หรอกมั้งไป ตอนเนี้ย เกมนี้เพิ่งโหลดมาวันนี้เลยแล้วผมพยายามฝึกเล่นอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เล่นยากมาก ผมคงต้องขอเงียบก่อนนะว่ามันต้องใช้สมาธิจริงเกมพวกนี้ ถ้าใครเคยเล่นโอสุก็น่าจะรู้แหละความยาก มันก็ประมาณโอสุนั่นแหละ อุ้ย combo แตก no คอมโบเรียบร้อย combo ไปละ โอ้โหเล่นยาก ถ้าใครที่เล่นเกมนี้เป็นแล้วไม่เห็นผม stream นี่ น่าจะมีด่านี่แหละ <laughs> ว่าทำไมไอคนนี้มันเล่นกากแล้วยังจะมา stream ให้คนอื่นดู <laughs> วันนี้ไม่มีคลิปลงก็เลยต้อง stream เนี่ย ไอ้นี่มันคือใครเล่นเกมนี้ไม่เป็นแล้วยังมา stream วิเกือบพลาด ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวสกอร์ได้เท่าไหร่ดูไม่ทัน ผ่านไหมเฮ้ย 800,000 อูบีโอ้ผ่านแล้วเพลงนี้เอาจริงเพลงเนี้ย ผมเล่นหลังไมค์มานานมากกว่า อ้าวมันยังไม่ผ่านหรอวะ เอ้า แง่ ยังไม่ผ่าน ต้องเล่นอันไหนอ่ะ นี่บอกนะว่ามันต้อง A ขึ้นอ่ะ บ้าเปล่า โอ้โห A ขึ้นแน่ๆเลยดูทรง ตาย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  ดูทรงวันนี้น่าจะได้ถอนหายใจเยอะแน่เลย ผมว่านะ ไหนลองดูอันสุดท้ายที่ chapter ว้าว มี3เพลง ยังเล่นโหมด Insane ไม่ได้ ต้องเล่น hard ก่อน ไหนเพลงนี้ เพลงอะไรลองเล่นสิ อุ้ย โน้ตมาไว โน่พลาด เผลอกระพริบตา อันนี้คือไมค์ผมเปิดแล้วใช่ไหม ช่วยพิมพ์บอกด้วยถ้าใครดูอยู่ ช่วยบอกทีว่าไมค์ผมเปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันกลับหัว มีการกลับหัวซะด้วยกวนนะ เดี๋ยวตบเจ้าของเกมเลย <laughs> เฮ้ยแต่เกมนี้เป็นเกมใหม่นะ มัน เพิ่งเปิดตัวได้6 เดือนเองมั้ง แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้ผมเห็นเพิ่งวางจำหน่ายเมื่อกุมภาที่แล้วเอง ไม่แน่จะเปิดที่ประเทศอื่นก่อนแล้ว แล้วเพิ่งเข้าไทยมาได้ไม่นาน เฮ้ย แม่พลาด S อุ้ยอินซานเดี๋ยวความยากระดับ13นะ เดี๋ยวนึงนะ ไลฟ์นี้อาจจะมีการแบบ ย้ายไปย้ายมานิดหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> มีโทรศัพท์เครื่องเดียว สักพักหลังจากนั้นคุณก็จะได้ยินเสียงสะท้อนของผม ภายในไม่ช้า เชื่อผมเถอะ เป็นนึงเราต้องมาโปรโมทก่อน เหลี่ยมจัดจัด ทำไมมันขึ้นมาว่าโอมเล็ตมัน หยุดบันทึกแล้ววะ มันขึ้นอย่างเงี้ย ไม่รู้ ไหนความยากระดับอินซานมันจะขนาดไหนกันเชียว อินซานมันก็เป็นเพียงแค่คำ เลเวลมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข ไปโม้เยอะไง โดนเลย วิพาท หู เกมบ้าอะไรวะเนี่ย ง่ากดไม่ทันแล้ว กดไม่ทัน โอ้โห มันมาต่อชุด ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เร็วมาก เร็วมาก ฟาสกันเหรอ นี่สินะ ฟาส มันคือ The Fast ภาคใหม่ โอ้โห เรียบร้อย หูฟังงอเลยเชียวเชียว ได้800,000โอ้โห หัวใจเต้นเร็วมาก โอ้ได้ภาพไป12ได้แบดไป13โคตรเหนื่อย อะไรวะเนี่ย ผมว่าเล่น chapter 1ให้มันจบๆดีกว่านะ เดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนซิงเกิล โหมดซิงเกิลไม่มีปลดล็อกเลยครับผม โหมดซิงเกิลไม่มีปลดล็อกเลย ไม่มีปลดล็อกครับผม ตืดตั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 ด มางั้นเรามาเคลียร์เพลงพวกนี้ให้หมดไป ในการปลดล็อกต่อไปคือต้องระดับ A ขึ้น งั้นเพื่อการที่ต้องการชนะผม ขอเล่นระดับ hard พอนะ <laughs> อินซานไม่ไหวยากเกิน ยังไม่ชินด้วยแหละ เพิ่งโหลดมาวันนี้เองเกมเนี้ย ได้แค่8โอ้ได้แค่880,000เอง เอ้ย อย่างน้อยก็ A ขึ้นนะวะ <laughs> อย่างน้อยก็ผ่านแล้วเพลงนี้มั้งนะ ใช่ไหม อุ้ยผ่านแล้ว โอ้ยังต้องผ่านเพลงนี้อีก โอ้โห อินซาน เลเวล17เอ้ยทุย14ขออนุญาตเช็ค message แป๊บนึงเนี่ย อะไรวะ ขอเช็คก่อนนะว่ามีคนดู stream มันอยู่ไหม ไม่มีจะเศร้ามาก <laughs> ไม่มี <laughs> น้ำตาจะไหล มา โหมดนี้ เอ้ยไม่ใช่โหมดนี้ เพลงนี้ นั่นไงนะครับ น้องๆ กด restart เลย <laughs> น้ำตาจะไหล นั่นไงกดผิด ตัวเกมมันมีปัญหาหรือว่าผมมีปัญหากับเกมวะเนี่ย โห เกมบ้าอะไรวะเนี่ยโคตรยากเลย โอ้ ยากมาก <laughs> เครียดเลยเครียดเลย น้ำตาจะไหล อันดับที่1คะแนน 14.71 อันนี้คะแนนแค่ 3.39 เองโอ้โห ดูทรงเกมนี้ถ้าคุณจะขึ้นอยู่ในระดับท็อปนี้น่าจะ ยาก พอๆกับพวกซีตัสเลย เอ้าพลาด อย่างน้อยก็ดีกว่าคราวก่อนนิดหน่อย เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา 27,000 ระดับ B แล้ว <laughs> อินซานไม่ปลดหลัก โอ้จะเล่นเคลียร์ไหมเนาะเกมนี้ เอ้า โอ้คะแนนต่ำกว่าคราวก่อน อุ้ยต่ำกว่า 7,000 ถ้วนด้วยแหมเลขสวยจริงๆ จะเล่น chapter โอ้ยไม่เป็นไร <coughs> จะเล่น chapter จบไหมเนี่ย เกมมันได้โคตรยากเลย เอาไซส์ใหญ่แล้วกัน Full combo ยังไม่มีเลยนี่หว่า นะเกมเล่นยาก มันก็ได้ยากแหละ full combo ต้องเล่นกี่ปีถึงจะเก่ง <laughs> เอาคลิปนี้ไหมเล่นกี่ปีถึงจะเก่ง แป๊บนะ ออกกันไปหนึ่ง ไอเสียงนั้นมันมาทำไมเอาออกไป มาคราวนี้เพิ่มขนาดโน้ตแหละน่าจะ ดีขึ้นมั้งนะ <laughs> คะแนนเท่าไหร่ คะแนนเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นมา 5,000 เอ้ย ทำไมมันยากอย่างเงี้ยโอ้มิดไป15แบด4 น้ำตาจะไหล เชี่ยคนดู stream ดิมีคนดูเท่าไหร่ โอ้น้ำตาจะไหลยิ่งกว่าเมื่อไม่มีคนดู stream โอเคผมขออยู่ stream ให้กันถือว่าเป็นการเริ่มต้นของเกมนี้กันเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าผมเล่นเก่งกว่านี้เดี๋ยวมา stream ใหม่อีกรอบไม่ก็อัดคลิปนี่เองครับผมเดี๋ยวผมเจอกันผมบ๊ายบาย